รายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ หัวข้อย่อยที่ หก ค่ะ ปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิ เข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสม ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเมนูหลักนะคะ รายการนี้เราจะเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิก Workflow ค่ะ เลือกลงรายวันนะคะ สมุดรายวัน จี เจ สมุดรายวันทั่วไป กดโอเคค่ะ ค่ะ พอมาอยู่ในหน้านี้แล้วนะคะ ให้เรากด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีนะคะ คือวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งทับหกศูนย์ นะคะ โปรแกรมก็จะถามว่าวันที่นี้เป็นวันที่ปิดงวดแล้ว สามารถลงรายการได้คือ ไทย ซี รายการปิดบัญชี หรือ ไทย ดี รายการปรับปรุงบัญชี หลังปิดบัญชี กดโอเคนะคะ ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนจาก B เป็น C ค่ะ โปรแกรมก็จะถามต่อว่าต้องการปิดบัญชีถึงเดือน ศูนย์หนึ่งทับสองห้าหกศูนย์ แล้วก็กดโอเคนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกต้องการลงรายการเองนะคะ เสร็จแล้วให้เรามาตรงรายละเอียดเลยนะคะ รายละเอียดเราจะพิมพ์ว่าปิดยอดขาดทุนเข้าบัญชีกำไรสะสมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วให้เราลงมาที่ชื่อบัญชีเลยนะคะ ชื่อบัญชีตรงนี้ให้เราใส่ว่ากำไรสะสมนะคะ เสร็จแล้วกด Enter ค่ะ กำไรสะสมคือรหัสบัญชี สามหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะคะ กำไรสะสมเดบิตนะคะ คือ สี่หมื่น สี่หมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดบาท จุดสองหกนะคะ เสร็จแล้วให้เรากด Enter ลงมารายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ ให้เราพิมพ์ว่ากำไรสุทธิประจำปีค่ะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ รหัสบัญชีคือ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ ให้เรามาที่ช่องเครดิตเลยนะคะ ตรงนี้ให้เรากด เอฟ สอง สมดุลนะคะ ค่ะ ก็จะได้ยอดมาอัตโนมัตินะคะ ยอดรวมด้านเดบิตคือ สี่หมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดบาทจุดสองหก นะคะ ด้านเดบิตและด้านเครดิตเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้เรากด yes ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราไม่ต้องการบันทึกรายการใดอีก ให้เรากด Escape เพื่อออกค่ะ กด yes ค่ะ กด Escape อีกครั้งนะคะ Cancel ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการบันทึกบัญชีในหัวข้อย่อยที่หกค่ะ